ถ้ามี
อีทิวยัง
บอกนะเดี๋ยว
เอ้าเก๊ก
มัน
พี่หลังบอกเก๊กไปยังพี่พี่พี่ได้เก๊กไม่ครบพี่หลังบอกเงี้ย
ไปแน่ไปแน่
สหายไม่ติดหรอแม่งเลย
ถ้ามีเสียงรถ
หาแน่ เฮ้ยโหหมอโบที่ผายเลยเฮียสหายไม่ขึ้น
กดปันสามกด
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ปล่อยหมอเลยนะ
กดปันสามกดยากดทุกอย่างไอ้อะทำไมสหายไม่ขึ้นวะ
ตาย
ลืมกดอะไรกัน
ไม่ว่าหมอกดทุกอย่างแล้วแม่งยังบัฟยังไม่ขึ้นเลย
มึงทำอะไรมึงยืนยืนยืนทำไม
คุณกูไม่ตายมันก็ตายเอง บอก
ที่รวมหนึ่งในสัตว์
อุ้ยกูก็ตายเองเด็กกูตีไม่ตาย
นี่ไง
ก็
อ๋อนี่สัตว์
เราได้ปันยังอ่ะ
ยังยัง
ยังเลย
โอเคโอเค
มาแน่มาเอาแน่
แล้วแกเชอริน
โอ้ยไม่ทันแล้ว พิษแม่งแรงยิบหาย
อืมโดน ไอ้เหี้ยทำไมไม่ทีเพิ่มตายห่างเลยวะ
โอ้ยเน็ตเน็ตกู
นี่ไงเราบึ้มบึ้มไปก่อน
อ้าวอ้าว
โอ้เจ็บแม่ทอนดาบอีกไอ้สัตว์หนีไม่พ้น ไก่ชีพโผกเว้ย
โอ้
เออบางบางใจ
ถ้าเราได้ปันนี่คะแนนมามาเลยนะ
มาดิมาดิ
พินพินอยู่บ้านตวงอะ
ไปแทงโบเลย
แทงให้ไอ้เหี้ยพินกระป๋องหลายไอ้สัตว์
เราวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
นี่ไงเรานี่ไงเราไงล่ะ
ไอ้เหี้ยเช่
ที่ตายเยอะไป
ยังไม่ได้ปั้นเลยเว้ย
มึงมาหมุนทำไมหมุนทำไม
จะแต่งแล้วจะแต่งได้แล้วได้แล้ว
แล้วแล้ว ไง ยอดปะ บังคับคุณจะสี่จอจริงเนี่ย
โอ้
บอยเก้าหยุดแป๊บโอเค
มีใครอยู่บ้านเปล่าอ่ะ
ดาบสองตัว
ดาบสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้
ลงมา พี่ตั้ง
โอ้โห
ผิดเหี้ยอะไรขนาดนั้น
ตัว
โดนหลอกแกอยู่แกแล้ว
ไปดิไปดิไอ้สัตว์เอาดิโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โดนโซนแล้วก่อน
เอาเอาติดพิษหัวขาดนะ ล็อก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 
มาละมาละ
ธนูว่า
แดงแดง
อืม กูก็นึกว่า
ครับ
กลางมีคนเล่นเฮียออกมาทีไม่มีคนและ
หมัดกระป๋องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยก่อแตกก่อน
นี่ไง ไงครับ เด ล็อกพอดี เหี้ย
อย่าตีมันตีเฉยๆพอ แก้แล้วพิษ แก้ไม่ทัน
มึงเข้ามาทำไม
ไม่ได้ว่ะสามตัวพี่
มึงเข้ามาทำไม
เกิดออกมาไอ้เหี้ยหันไปทีเพื่อนชอบตายหมดตลอดเลยเหี้ย
ขอดิไอ้เหี้ย
โอ้ยหมัด
ตาย
แม่เย็ด
อื้อหือ
โอ้โอ้ โห กูต้องวิ่งก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
หมูนึกว่าไม่มีใครตีก็อุตส่าห์ตีแล้ว
เอาไปดอกนึง เอาไปดอกนึง
เออ โอ้ย เจ็บอาการนะ
เก็บ
เก็บการไหนเก็บการ
อึบไว้
ฮึบไว้ฮึบไว้
อืม
เออ เก็บลูกแก้วไม่ทันเลยสัตว์
วิ่งเข้ามาหากูเด็ก
มันยินไอ้เหี้ยมันยืนนิ่งวัดอะไอ้นินเนี่ย
ข้างนอกข้างนอกเล่นไม่ได้เลย
เออถอนอีกไอ้เหี้ย
ตัดหน้ากูเอง
อ่าหมัดหมัดขวาหมัดขวา
หน้าไอ้สัตว์
กินเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่แหลกๆว่ะ
หมอใกล้ไหนวะ
อยู่ข้างหลังดีตายตายแป๊บนึง อ่ะเกิดแล้ว
บึ้ม
อยู่ข้างหลัง
เรือมันร้อนแล้ว
โอ้ย ตีกูห้าหมื่น
โอ้โหถอนอีกไอ้เหี้ยเล่นนินก็ไม่พ้นไอ้สัตว์
โอ้โห
ไม่พ้นสะท้อนจริง
พี่อยากคนพี่ต้องไม่เล่นพินเลย
ของสแลก
ๆ
ไม่เล่นพินกันนะพี่อยาก
นี่ไงเรา
เฮ้ยเหี้ยทำไมมันไม่พิษวะไอ้สัตว์
อุ้ยติดบวกสิบสอง
โอ้โอ้ไอพิษแรงจัดไอ้สัส
อืม
โอ้โห อันกวางน้อยแม่งเข้มเกิน
เฮ้ย สหายไม่ติดว่ะ เอ๊ะติดละ
เกิดมาเกิดมาโอ้โหไอ้แค่หันกวางคูณกูอีกแล้วนะ
damage ออกโคตรไวเลยฮัน
กูกูไม่
เออ
สองแปดกูไม่ตายหรอกกูให้แรงกว่านี้
เฮ้ย
เลย
เรามันต้องแรงกว่านี้
ไวเปอร์ผิดตามแล้วมันไม่มีแก้มันไม่มีแก้ตีมัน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 
แตกแตก
เฮ้ย
ครับพ่อไปครับ
อืม
ไอ้ไงเราเอาไปตวงก่อน
เหี้ย
เอาไปตวงเอา
หลบหลบหลีกกูอย่างสะท้อนเลยสภาพ
เอา บึ้ม บึ้มดิบึ้มดิโอ้ยบึ้มไปตวง
โอ้โหเย็ดแม่มาต่อยอาวุธสิบสองขึ้นอีก
มันไม่หลบหมัด
อืม อืม
โอ้ถอนอีก
บึ้ม
ไอ้สัตว์เออ
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้
โอ้โหสะท้อน
ตาย มาตายเอ้ยไอ้เหี้ยก็มีรุ่นหนึ่งออกมันไม่ตายเหรอ
เอ้ยใช่เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอา
เดี๋ยว
เอามาตะเปล่า
ออก
โอ้โหเวน
โหวิ่งไม่ถูกเลย
อื้อหือ เจ็ดแม่หลบ กูว่าเหี้ยเบลไปเปลี่ยนการเถอะไอ้สัตว์โป้งเดียวล่วงเลยเหี้ย ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ยังไง
ไวเปอร์ผิดแล้ว
ยังไงก็ไม่หลบใช่ไหม
ทำให้แล้วทำให้แล้วมันติดสิบสองสวย
เออ
เอ้ยวางเข้าไปวางเข้าไป น้องวานเกยตื้นน้องวานเกยตื้น
ไม่ถึงว่ะ
เออเหี้ยกูไม่ได้ทำแดงสักที
นี่ไง ใจเย็นพี่ไม้เก็บอาการแล้วพี่ไม้
โอ้โหเกือบปั๊มไม่ตัดไอ้สัส
แก้แล้วไปตูน
แรงชิบหายพิษ
บึ้ม นี่ไงเรา
อืม เจอ skill หมัดก็ไม่เคยหลบไอ้เหี้ย
มันหลบได้ที่ไหนบัตรมึงสลิปร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวพิษให้เดี๋ยวพิษให้เดี๋ยวพิษให้ไอ้วานพิษให้พิษให้ โอ้ยมันหนีมันหนีไปไกลเลยวะ
มึงเยอะเกิน ไอ้เหี้ยใครเล่นไม่ติดหรอกมึงนี่อ้าว
นี่ไงเอาหน้ามาจิ้มมีดกู
บันไดอะอีกธนูฟรี
ไม่หรอ
ทำไมต่อมบุพาเชื่อมหยกกุตีนินเข้าสามหมื่นสองเลยวะ
ไวเปอร์เข้าไปละ
กระบี่รวมหนึ่งออก
ปิดซ้ำให้ละ
โอ้โหโดนคูณสี่หมื่นสอง
หมดมั้ง
มันตายแน่นอนมันตายแน่นอนจังหวะเนี้ยไม่ตายก็คือ
ยังไม่โต
เลี้ยงไม่โตแล้ว
มันเข้า
หน้ามา
เออนี่ไงสามหมื่นสองอ่ะสัส
โอ้ทอนอีกไอ้สัตว์เลย
เข้ามาดิเคมาดิมาดิมาดิ
หมัดเข้า ไอ้หน้าหี
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงพุ่งมาดิ
ไอ้สัส
เข้ามาดิถ้าไหว
โอ้โหสามหมื่น
เท่าไหร่อะ
เหลือ
อุ้ยถ้าไหว เนี่ยโดนถอนตายเลย
ลม นี่ไง
ผิดแล้วปูยิงมัน ตายสวยววางเกยตื้น
อืมทอนไปดีไอ้สัตว์
วางเกยตื้น สวย
ครับ
โอ้ย
เคยตื่น
เฮ้ยเฮียยืนนิ่งๆ ยิงกูไม่โดนก็ตายเองนะกูบอกก่อนตายเองนะ
เอา ต้ม อืมไม่หรอก
ยัดมาลงหลบดีจังวะไอ้สัตว์
<laughs> สองตัวยังเอาไม่ลงเลย
แกได้โดนเลยสัตว์
งั้นละ
อืม คุยอะไรเนี่ย
โอ้โหดับไหนคือสยอง
คุยอะไรเนี่ย
คืออะไรหรอ
เด้งเด้ง
พี่เอง
ไม่ใช่
เงินกูแล้ว
อ่าเกิดหมอเกิดหมอเกิดหมอขอขอแดงนะ
เฮ้ยมึง ทำอะไรกูเนี่ยเอ้าแล้วกูก็ตายดิ เหี้ย อะไรวะ
นี่ไง นี่ไงทับหน้ากูดิ
โอ้โหมาเสือกอีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยชี้จำหน้าหมื่นสี่ไม่ตาย ไม่ตายอยู่แล้วแหละ
มี
อืม
มีการตกไปเนี่ย
ฮะ
แต่
แค่ละ ไอ้กั้งกั้งผิดละตาย
อะไรนะ
มันเข้าไปละ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก้าหมื่นเจ็ด
นั่นไง
ไปพีพีสกิลแล้วแหละ พี่ทีดิ เอออย่างนั้นแหละพี่ชาย
เฮ้ยธนูฟรี
มันตายมันตาย
อ๋อ
ผิดแล้ว
เจาะ เจาะก็แตกเลย
แล้วหมอกูก็ขยันรุดออกมา
แตก
ก็เฮ้ยไม่อะ
จากบ่อเหลือเกิน
แตกแตก
เหมือนเหมือนวันนั้นน่ะพี่ก้าไอ้เหี้ย
หืม
ที่พี่แก้ผมได้บ่อ
<laughs> ไอ้บัก
นี่ไงตายไปดินี่ไงหมอตายไปด้วย
เหี้ยกูทำข้างนึงเถอะ
ลวง
ธนูฟรี
แต่พี่ไม้ใจเย็นหน่อยไม่เป็นไร
จะกดเล่นข้างแล้วนะสามนาทีอะ
เอาไม่อยู่แล้ว
อ๋อสะท้อนอีก
ถึงก็ต้องขอข้างมาแล้ว
บวกสิบสองก็ตาย
ตายไอ้สัตว์
เหี้ย
แก้ได้คนเดียว
ไปยืนมายืนต้อนรับพินกันไหนไอ้เหี้ย
<laughs>
ช่วยเฮ้ยที่จะถอยกันบ้างไอ้สัตว์
เออ
อีกต้อนรับฟินก็ไปหมดดงดิ
ตาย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 มันตายมันตายมันตาย
เอาไปคนละจิ้ม
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ติดบัฟรถเกาะแต่ติดบัฟรถชิดคืออะไรเนี่ย
กูติดบวกสิบสอง
อืมเหี้ย
โอ้โหพี่ตุ้นเห็นป่ะผมยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลยแม่งเตะผมตายแล้วเนี่ย ไวเกิน มาแล้วมันจะมาแล้วบ้าง
เข้ามาเดไอ้สัตว์
ถ้าไหว
ที เอามาที ออกมา
เอ้าโดนอะไรถามมึงอ่ะ
ออกมา ออกมา
ช่วยอยู่ไอ้ไอ้สัตว์
ตูน
เดี๋ยวก็ตาย
น้ำเมจมันทะลุไอ้เหี้ย
อุ้ยสะท้อน
สวนดิไอ้สัตว์
นี่ก่อน
ยับหมาเหมือนเดิม
ไม่ลงวอดี
เออ